อ๋อกฤษดาย่างขันเป็นคนจังหวัดใด
อุดรครับ
อุดรเถอะเฮ็ดหน้ารอๆเด้อ รออยู่เด้นี่แม่นบ่รอบ่คิดว่าเจ้าของรอบ่
บ่ บ่ปานใด
บ่ปานใด
บอกอยู่ก็ได้ว่าเจ้าของขี้ร้ายนะ
บ่ปานใด สิถอนเอกสารหลายรอบแล้วเพราะว่าโดนโพดส่งงานใดก็ก็บ่ติดเพราะว่าติดที่รอยสัก สักลายให้หยังบัดนี้ ด้วยความชอบ
สักมาแต่พู้นล่ะครับ
สักมาแต่ไต้หวันบ่เคยไปไต้หวันแล้วแม่นบ่
ครับ แม่นครับ
ไปไปจักปี
ไปสองปีครับ สวมแท็กเพิ่น
สวมแทงแม่นบ่อ๋อไปงานหยังตะกี้
งานไอ้ก๊อกน้ำครับ
กอกน้ำจำชื่อโรงงานได้บ่
คิงคอรึอิหยังสักอย่างนะครับคิงก๊อก
ไม้ไม้โค อิหยังบ่คิงคองมีอยู่อ่ะ
คิงก๊อก คิงขอประมาณนี้ครับ ผมจำได้
บ่ อืมอ๋อไปสวมแท็กอืมเออโสดบ่มีเมีย
ครับ
อ๋อคือดีแท้เบอร์โทรศัพท์เฮาเบอร์หยัง ศูนย์หกห้าเก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์หนึ่งบ่
บ่ครับ เปลี่ยนใหม่ครับ
นี่ เมียนไว้แล้ว
โทรศัพท์หาย
ต้องเอาเบอร์ที่ติดต่อได้เดี๋ยว พี่มีปากกาลบได้ได้พี่อ่ะ เบอร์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 
ศูนย์เก้าแปด
เดี๋ยวเอาแล้วเบอร์ที่ เธอพิมพ์เข้าไปในไลน์แอดหรือยังไลน์ไอ้บิ๊กวันน่ะพิมพ์เข้าไปบอกเบอร์ไม่ไว้เด้อ
บอกแล้วครับ เขาเจ้า
เดี๋ยวไอ้ก้อยโทรหาบ่ติดได้สู้ยังก่อน
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สองเก้าสาม
สองห้าสาม
สองเก้าสาม
ห้าสองเก้าสามโอ้ยเนาะ
หกสี่หกเจ็ด
เดี๋ยวสองเก้าสาม สองเก้าสามหกสี่หกเจ็ด
หกสี่หกเจ็ด ครับ
โอเคเดี๋ยวใบนี้ มาพวกเธอจะมีกันอยู่สี่คนอีกห้าคนจะบ่มี อ่าทีนี้เขาจะมาเก็บบัตรประชาชนไปไปเฮ็ดอันนี้ละมาแต่ว่าพวกเธอสิทธิพิเศษพี่เฮ็ดไว้ให้ อ่าพอลงไปข้างล่างให้ตรวจสอบเบิ่งว่าเบอร์โทรกับชื่อน่ะตรงกันหรือเปล่าที่พี่เขียนให้แล้วก็ลงไปเขียนสำเนาถูกต้องอีกสองแผ่นจะมีเจ้าหน้าที่น่ะมาเก็บมาเก็บสามคนคนหนึ่งเก็บอันนึงคนหนึ่งเก็บอันนึงคนหนึ่งเก็บอันนึงเอาได้บ่อ่าให้ตรวจสอบเบิ่งว่าถูกบ่ตรงใดผิดอ่าเบิ่งเด้อแล้วก็สิริชัยนี่เป็นคนจังหวัดหยัง
อุดร
อุดรบ้านใด
บ้านหนองเขียน
บ้านหยังก่อน
บ้านหนองเขียน
น้องนกเขียน
ครับผม
ได้ยินข่าวว่าพนักงานที่ว่าเธอเดินกลับไปสมัครงานแบบนักเลงแมันบ่ สารภาพมาสิเดินแบบใดเดินนักเลง
บ่ได้เรียนแบบนักเลงนะครับ
บ่เป็นทรงนักเลงนักเลงพี่ก็เห็นปกติอยู่เด้ บ่เป็นญาติกันกับพี่ก้อยบ่
บ่ครับผมบ่รู้จักว่าพี่ผมเฮ็ดงานอยู่อยู่ในห้างที่นี่ ผมก็เลยเอาไปที่นี่ตอนแรกผมว่าสิไปเถาหยวนที่นี่
อืม
มื้อนั้นบังเอิญ
บอกแต่ว่าเธอน่ะคุยกับพี่ตอนเธอโทรมาแม่นบ่เออเออเฮาคุยกันแต่เธอบ่รู้ว่าก้อยเป็นลูกน้องพี่
ใช่แม่นครับ แม่นครับผมเข้าไป
<laughs> วันนี้เอาไปเอามาก้อยบอกว่าเธอเป็นพี่น้อง
ครับผมผม
พี่อยู่ฝากร้านก้อยในเด้อว่าซั่นผู้ใดร้านก้อยผู้ใด ว่าอีหยังบ่เออแกก็เว้าเว้ามาว่าแต่ว่ามือมาสมัครน่ะย่างแบบนักเลงว่าซั่น
บ่ได้ย่างแบบนักเลงครับย่างธรรมดามันเป็นสไตล์
บ่ เออแล้ว เขาใส่คุ้มตาเด้อไปไต้หวันได้เอาดีๆเบิ่งกันเด้อเบิ่งกันเด้อตีกันเด้ออ่ะเดี๋ยวเอ่อเป็นคนบ้านหนองนกเขียนเนาะอ่ะเดี๋ยวเบิ่งเด้อว่าถือบ่ถือหรือผิดอ่ะเบิ่งให้พี่ละพีพัฒน์นี่จังหวัดอุดรอ๋ออุดรไปเลย
พี่ครับ
อำเภอศรีธาตุบ่ฮู้จักพี่อยู่เด้งเลย
พี่ชาย
พี่พี่ชายพี่ชายหมายถึงบินไปแล้วบ่
ใช่ใช่
พี่ชายชื่ออะไร
นวพล
อ๋อนวพลเมตตาอ๋อเออมาโลโก้เก๊กฟอนไปสี่เดือนได้เห็นบ่พี่เอาลงเออทุกคนอ่ะเปิดเปิดดูเด้อว่าถือบ่อ่ะพี่เดช บึงการบ่บึงการผู้เดียวตัวนี้อันนี้ฮู้จักพี่เด้งเลย
พอติดต่อให้ครับ
พอติดต่อให้อ่ะตรวจสอบเบิ่งว่าถือบ่ เออแล้วกิษดานี่รู้จักพี่แม่มันบ่ แม่ติดต่อหรือเธอติดต่อพี่เอง
ติดต่อบริษัทเลยครับ
ติดต่อที่บริษัทเองอ๋ออันนี้ อันนี้ผู้ใดติดต่อมาพ่อบ่หรือใครก็ของเธอ
ของผม
ติดต่อเองบ่
ติดต่อเอง
เออติดต่อเองเนาะพี่เลยอยากหัวตอนเธอว่าเอาที่อยู่ไม่ได้ครับผมสิให้บริษัทส่งผ่านมาพี่มาบอกมักสะกอนว่าบริษัทอยู่ อยู่ห่างจากพี่ซอยเดียวนี่ <laughs> บ่ต้องเว้าถึงเด้อออกสื่อ <laughs> เก็บไว้นะ
บ่มันจบไปแล้ว
ฐานที่เข้าใจ นะ
มันจบไปแล้ว
เออมันจบไปแล้วอดีตมันจบไปแล้วที่นี่งานงานตัวเนี้ยนะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มาอธิบายเอ่อคนไทยค่อนข้างเยอะเยอะพอสมควรได้ทีนี้มันจะมีการสุ่มตรวจเสพสารเสพติดอยู่เสมอถ้าสมมติเขาตรวจเจอเขาส่งกลับอย่างเดียวอันนี้พี่บ่ค่อยเป็นห่วงดอกเพราะว่าเป็นเรื่องปกติแต่ว่าอันที่เป็นห่วงคือออกไปข้างนอกสมมติเออเขาหาเงินได้แล้วเขาไปซื้อรถจักรยานไฟฟ้าเนาะ
ครับ
อ่ะแล้วเขาขี่รถออกไปต้องใส่หมวกกันน็อกตลอดบ่คือบ้านเขาเด้ ถ้าถ้าบ้านเราเอ่อไม่ใส่หมวกกันน็อกถือปรับร้อยสองร้อยมันบอละกันแล้วบ้านเขาถูกจับแล้วเนี่ยไม่สามารถเข้าไต้หวันได้อีกแล้วแถมเมาแล้วขับอีกเข้าใจบ่อันนี้มันเป็นค่อนข้างข้อหารุนแรงต้องต้องรับรู้ไว้เด้อแล้วก็ถ้าสมมุติว่าบริษัทตรวจสารเสพติดตรวจพบเจอส่งกลับนะบ่เท่าใดถ้าสมมุติเป็นตำรวจ ตำรวจสุ่มเพราะว่าโรงงานนี้คนไทยเยอะสมมุติเนาะปรากฏว่าตรวจเจอแล้วคดีนั้นขึ้นศาลอันนี้ก็หมดสิทธิ์ไปไต้หวันเด้คือกันเด้อเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่จะบอกแล้วอย่างอื่นก็คือไปปรับตัวเอา เข้ากันกับคนอื่นน่ะนะไปปรับเอาปรับยากปรับผู้ใดกวนตีนกับต้องไปตีเขา <laughs> อย่าไปบอกว่ามากับพี่เด้อคนของพี่หลายเติบอยู่เด้อยู่ในนั้นน่ะเออก็มาจากบริษัทบิ๊กวันเยอะเยอะสุดนั่นแหละอยู่ในนั้นน่ะเพราะว่ามีแต่บิ๊กวันส่งไปทีนี้เขาก็บ่รู้ว่าเขาจะเจอคนแบบไหนเนาะทุกที่ทุกคนน่ะไงพอที่สิตัดสินใจได้ว่าควรจะคบใครไม่คบใครเลือกเอาเลือกหลีกเลี่ยงเอาเออเพราะว่ามันมีอยู่แล้วว่าโอ้บักนี่คือว่ากวนตีนแท้ยางนักเลงแท้เนี่ยแต่ระวังไว้เด้อช่วยกันเด้อเบิ่ง ไปพร้อมกันเก้าคนเดี๋ยวมือบินพี่ไปส่งบินเข้าใจป่ะและเดี๋ยวมือที่จะมาบินกับบ่ให้มาแบบนี้ก่อนเพราะพี่จะต้องแจกอะไรให้หลายอย่างแล้วมีการคุยเรื่องอื่นอีกนอกเหนือจากนี้เนาะเมื่อนี้พี่จะปล่อยให้ลงไปข้างล่างเพราะว่าเจ้าหน้าที่จะมีให้เซ็นเอกสารประมาณห้าจุดจะบ่เยอะเหมือนเหมือนเซ็นบินบ่ต้องใส่คำนำหน้าปั๊มลายนิ้วมือนิ้วโป้งขวาเสร็จแล้วกลับบ้านที่นี่ตอนกลับบ้านถ้าเกิดว่าบ่อยากล้อเจ้าหน้าที่ไอ้บริษัทไปส่งนั่งไปนำกันเนี่ยออกกันพูดละยี่สิบกว่าบาทเองเพราะว่ามันใกล้หมอชิดมันอยู่วิภาวดีหกสิบหก คือที่นี่พี่แนะนำว่าถ้าไปหมอชิดพวกเธอจะได้กลับค่ำเลย พี่แนะนำไปนครชัยแอร์มันจะมียามมื้อเว็นเอ๊ะแต่บึงกาฬมีบ่ฮึนครชัยแอร์มีบ่พี่เห็นแต่อุดรเออบ่มีเธอเบิร์ดซีดเธอหมอชิดสามคนนี้ไปนครชัยแอร์ได้ เพราะว่ามันจะมียามมื้อเว็นจังบ่ต้องรอแบบบางคนแบบบ่รู้ไงแม่นบ่แล้วรอแบบขึ้นรถทุ่มสองทุ่มแล้วบ่มีหม่องอยู่เออแบบหมายถึงว่าแบบไปนั่งเล่นอยู่หมอชิดแล้วแบบพี่ก็บ่เคยบอกพี่ก็บ่รู้ไงว่า พี่เข้าใจว่าทุกคนไปจองแบบกลับยามมื้อเว็นได้จังซี่นะแม่นบ่ล่ะพยายามอย่าไปจองเอ่อแบบมันสิมีเจ้าหน้าที่เมื่อไปอันนี้บ่อันนี้บ่เห็นบ่ที่เขาเอิ้นไปหลายๆนะเอออันนั้นพยายามอย่าไปจองแบบนั้นเด้อเอ่อจองอันที่แบบอยู่ศูนย์ของเขาอ่ะ ดีที่สุด มันจะปลอดภัยที่สุด เดี๋ยวมันจะเป็นบอบอบเอยแล้วกันเนาะลูกลูกกันเอง เดี๋ยวพี่ต้องรีบปล่อยลงไปเพราะว่ามันจะแปดโมงละมันเพราะว่าไปยื่นวีซ่าที่สถานทูตทำเวลามันยื่นได้แค่วันละร้อยหกสิบคนอ่าประตูมันประตูมันสิปิดสิบเอ็ดโมงทุกคนต้องไปถึงก่อน ถ้าไปไม่ถึงก่อนประตูปิดบ่ได้ยื่นซ้ำเนาะส่วนเรื่องงานเดี๋ยวฟังพี่เพิ่นอธิบาย ส่วนเรื่องเงินกู้ก็จะมีคนอธิบายเออเพราะฉะนั้นสงสัยยังบ่ต้องถามบ่ต้องถามเขาพิมพ์พิมพ์มาถามไว้ คนที่ตอบไลน์ไลน์และเพจ จะเป็นน้องเจี๊ยบคนที่สมัครบริษัทผู้ใดเธอเห็นบ่จะมีคนอ้วนกับคนจ่อยแม่นบ่เพจและไลน์พี่จะอ่านได้ พี่จะรู้ว่าสองคนนี้ตอบหยังคุยหยังถ้าเป็นพี่คุยส่วนมากพี่สิคุยเป็นภาษาอีสาน ถ้าเป็นพี่คุยเดี๋ยวทุกคนจะงงว่าตกลงผมคุยกับไผอยู่เออเดี๋ยวเดี๋ยวเพราะว่าบางเทื่อก็เป็นพี่คุย บางเทื่อก็จะเป็นไอ้ก้อยคุย ถ้าตามเรื่องเงินเรื่องอย่างจะเป็นไอ้ก้อย ส่วนเจี๊ยบจะเป็นคนตอบเพจบริษัท แล้วก็ลงรีวิวใน YouTube หมายถึงว่าพี่จะแบ่งหน้าที่กัน ส่วนเรื่องเงินคุยกับพี่คนเดียว เออ เพราะฉะนั้นพี่จะต้องเบิงว่าก้อยตามเงินถึงไหนถึงไหนคนใดถึงไหน มีปัญหาเรื่องไหนพิมพ์มาไว้เดี๋ยวพี่ไปอ่านเอง ถ้าแพมีปัญหาเดี๋ยวพี่โทรไป เออ ห้ามเป็นอย่างเด้อ เข้าใจบ่อย่าไปปีนต้นไม้เล่นอย่าไปขับรถเล่นใส่เด้อ โอเค อันนี้เข้าใจเนาะที่ที่พี่อธิบายไปที่พี่บอกก่อนหน้านี้ เดี๋ยวพี่จะเอ่อขอถ่ายรูปนำแล้วก็เดี๋ยวลงให้ไปเซ็นเอกสารก่อน เพราะว่าเขาจะต้องจัดการคนวีซ่าซะก่อนแล้วจังเป็นเอ่อคนมาบิน เพราะเมื่อนี้คนมาบินเอ่อเมื่อนี้คนมาบินจะคนวัชระ
ประมาณสิบกว่าคนครับ
สิบกว่าคนโอ้หลายอยู่แสดงแต่เขาจะเฮ็ดวีซ่าแล้วซะก่อน เดี๋ยวพี่จะปล่อยลงไปข้างล่างแล้วก็เดี๋ยวไปคุยกันกับเจ้าหน้าที่เพิ่นเด้อโอเค